รีวิวเครื่องกรองน้ำใช้ง่ายไม่ต้องติดตั้งราคาถูกกว่าซื้อน้ำขวด เพื่อนๆเคยเป็นเหมือนใหม่ไหมคะอยู่คอนโดอยู่หอพักบางทีเราก็อยากจะซื้อเครื่องกรองน้ำสักตัวแต่คอนโดเราเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่แล้วบางเครื่องซื้อมาเนี่ยก็ต้องมานั่งคอยเจาะผนังติดตั้งอะไรวุ่นวายไปหมดบางทีอยู่หอต้องส่งหอคืนเขาก็เจาะน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะเราเนี่ยก็เลยเลือกที่จะซื้อน้ำเป็นแพ็คค่ะซื้อน้ำเป็นแพ็คบ้างแหละซื้อน้ำเป็นขวดบ้างแหละแต่รวมๆแล้วราคาก็สูงกว่าพอๆกันเลยอย่างใหม่ก็เป็นเหมือนกันนะทุกคนช่วงแรกๆที่ย้ายมาอยู่คอนโดนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ซื้อเครื่องกรองค่ะเราก็ต้องคอยนั่งแบกแบบนี้ทุกอาทิตย์บางทีเนี่ยคอนโดเราก็ไม่ได้อยู่ติดร้านสะดวกซื้อหรือว่าที่จอดรถเราก็ไม่ได้อยู่ติดห้องแบกกันจนหลังขดหลังแข็งรวมไปถึงบางทีกินข้าวอยู่ค่ะทุกคนหิวน้ำหันไปมองอุ้ยน้ำหมดจะทำยังไงดีจะลงไปซื้อมันก็ขัดเวลากินของเราแต่ถ้าจะให้หยุดกินก็ไม่ได้เหมือนกันมีหลายรอบแอบกินน้ำเปล่าๆไปเหมือนกันค่ะแต่ตั้งแต่ที่ใหม่ได้มาซื้อเครื่องกรองน้ำนะคะก็ทำให้ชีวิตนี้สบายขึ้นเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญมากๆเลยคือหลายๆคนนะชอบเป็นการเวลาที่เรามีน้ำอยู่อย่างจำกัดเราก็จะกินน้ำน้อยน้ำเราก็จะไม่เพียงพอต่อร่างกายก็เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำบ้างแหละท้องผูกบ้างแหละผิวแห้งบ้างแหละเดี๋ยววันนี้เมย์จะไปลองกรองให้ดูนะคะแต่ต้องบอกว่าจริงๆเครื่องนี้เนี่ยช่องเราเคยทำรีวิวไว้แล้วนะเขาชื่อรุ่นว่า Alva Portable ค่ะแต่ที่เอามารีวิวอีกรอบเนี่ยเพราะว่าได้ลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกคุ้มค่าแถมตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นผ่อนเดือนละ800กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลองบวกไปบวกมาหารไปหารมาเนี่ยราคาถูกกว่าซื้อน้ำขวดอีกนะคะทุกคนมาตามมาค่ะ นี่เลยอย่างที่บอกไปว่าคอนโดใหม่เล็กเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงที่ห้องครัวแล้วนะคะแล้วก็ครัวเนี่ยก็อัดแน่นเต็มไปด้วยทุกอย่างถ้าจะเอาเครื่องกรองน้ำใหญ่ๆมาวางอีกก็ดูท่าจะรกดูท่าจะไม่มีที่วางนะคะเราก็เลยเลือกเป็นเครื่องเล็กๆแบบนี้ตอบโจทย์มากกว่าค่ะซึ่งตัวเครื่องนี้ใหม่ชอบมากเพราะว่าเขาใช้งานง่ายค่ะทุกคนเพียงแค่เราเสียบปลั๊กนี่ เสียบปลั๊กค่ะทุกคนแล้วเราก็เติมน้ำค่ะ ก็กดน้ำมาจากก๊อกแบบนี้เลยนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะเราก็เติมน้ำไปที่ด้านหลังตัวเครื่องแบบนี้ ปึ๊บแล้วเราก็ หาแก้วสักอันค่ะ ชดึงแล้วเราก็กดกรองน้ำได้เลยค่ะน้ำเขาก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยน้ำอันนี้พร้อมทานเลยนะแล้วที่ใหม่บอกว่าราคาอยู่ที่800กว่าบาทเพราะว่าตอนนี้ตัวเครื่องเขามีโปรโมชั่นค่ะลดเหลือ 8,450 บาทจากราคาเต็ม 19,950 บาทจากการที่ใหม่ลองคำนวณดูเนี่ยอันนี้เดือนละ800กว่าบาทใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อน้ำขวดซื้อน้ำเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ60 บาทสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราก็กินประมาณ4แพ็คคูณเข้าไปก็240 บาทเดือนหนึ่งมี4สัปดาห์ก็คูณ4เข้าไปอีกรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ960 บาทค่ะถัวเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยเครื่องนี้คุ้มกว่าแล้วที่สำคัญเขาสามารถกรองได้ถึง 9,000 กว่าลิตรเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทำอาหารทำขนมรวมไปถึงชอบชงกาแฟแบบใหม่นะคะก็ราคาน้ำก็จะแพงขึ้นไปอีกใหม่เลยมองว่าการที่เราลงทุนซื้อเครื่องกรองน้ำสักตัวมันคุ้มค่ามากกว่าค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ใหม่มาลองเทียบรสชาติน้ำให้ดูดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะกดอีกแก้วหนึ่งนี่อันนี้คือน้ำที่ได้จาก Alva Portable เครื่องนี้แล้วเดี๋ยวใหม่เอาอีกแก้วหนึ่งมานะ อันนี้ใหม่กรองน้ำจากเครื่องใหญ่มานะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ารสชาติของเขาเนี่ยแตกต่างกันหรือเปล่า รู้ไหมคะแก้วไหนเป็นแก้วไหนเหมือนกันเลยเนอะเดี๋ยวลองชิมดู1 2 3สรุปแล้วนะคะใหม่ก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างนะน้ำทั้ง2แก้วรสชาติคล้ายกันค่ะก็คือเป็นน้ำที่ไม่มีรสชาติเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยใหม่ขอเก็บเครื่องแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวไปนั่งเล่าต่อว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีการกรองอะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นค่ะใครที่แบบอยู่คอนโดอยู่หอพักอยู่บ้านเนี่ยตัวเครื่องเขาก็ยกไปไหนมาไหนง่ายๆนะคะทุกคนก็สามารถยกไปได้ทุกที่ค่ะซื้อเครื่องเดียวคุ้มแน่นอนใช้มันไปเลย 3-4 บ้านเดี๋ยวเราเอามาวางตรงนี้แทน นี่เลย วางมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามาดูเทคโนโลยีการกรองของเขาดีกว่า ด้วยความที่เครื่องของเขาเนี่ยเป็นเครื่องขนาดเล็กพกพาสะดวก เครื่องของเขาเบาจริงถือครั้งแรกรู้สึกว่าแบบเบาแบบเบามากเลยนะคะ ตัวเครื่องนี่เขาก็เลยจะใช้เทคโนโลยีการกรอง 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือ carbon block ค่ะ จะเป็นขั้นตอนการกรองสี กลิ่นคลอรีน สารปนเปื้อนสารเคมี แล้วก็ความขุ่นของน้ำออกไป ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ firewall ค่ะ โดยเขาจะใช้แสง UV เนี่ยแหละในการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เชื้อแบคทีเรีย แล้วที่ใหม่ชอบมากๆก็คือแสง UV เขากรองมาให้จนถึงสุดปลายท่อแบบนี้เลยค่ะ รับรองว่าน้ำทุกหยดที่กินเนี่ยผ่านการกรองแน่นอน และขั้นตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ชื่อว่า BioCoat เขาจะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่จะเกิดขึ้นจากการสัมผัสตัวเครื่องค่ะ โดยเขาก็จะใช้เป็นสารเงินพิเศษนะคะ ผสมกับพลาสติกแบบ food grade ที่เป็นลิขสิทธิ์ของทาง Alva เลยค่ะ แล้วเห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้อาจจะสงสัยว่าใช้ได้นานแค่ไหนใช่ไหมคะ อย่างที่ใหม่บอกไปเครื่องเขาเนี่ยใช้กรองได้ประมาณ 9,000 กว่าลิตร ตกเฉลี่ยแล้วก็ใช้ได้ประมาณ 6-12 เดือน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านหลายคนหรือว่าอยู่กันเยอะน้อยแค่ไหนดื่มน้ำเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่อย่างส่วนตัวใหม่เองเนี่ยก็อยู่ได้ถึง 12 เดือนเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเองให้เสียเวลาค่ะ เขาก็จะมีทีมงานนะคะ เข้ามาเปลี่ยนไส้กรองให้เราถึงที่บ้านเลย เราจะเสียค่าไส้กรองที่ราคาอยู่ที่ 2,900 บาท แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยค่ะ ซึ่งใหม่คิดว่าคุ้มค่านะแลกกับความสะดวกสบาย แล้วก็ความประหยัดในระยะยาวค่ะ แต่ใหม่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเครื่องกรองน้ำรุ่นเล็ก เป็นการกรองแบบ 3 ชั้นใช่ไหมเป็น tier เริ่มต้นเราก็จะไปเทียบกับรุ่นใหญ่ๆไม่ได้เนอะเขาก็จะมีจุดต่างอยู่นิดหน่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวใหม่เล่าให้ฟังก็คือว่าในช่วงที่น้ำประปาของเราเนี่ยมีแร่ธาตุที่สูงมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้รสชาติน้ำของเขาที่กรองผ่าน Alva รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างไปนิดนึง แต่จากการที่ใหม่ลองใช้งานใหม่ไม่ได้รู้สึกนะ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็บอกกันว่ามีความรู้สึกนี้ เพราะว่าเขาค่ะเป็นเครื่องกรองน้ำที่ไม่ได้กรองแร่ธาตุออกไป ทำให้แร่ธาตุในน้ำยังอยู่แร่ธาตุที่สำคัญต่างๆเนี่ยก็มีพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียมที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา ซึ่งใหม่มองว่าก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งเนอะที่เราได้กินน้ำแล้วก็ยังได้แร่ธาตุจากน้ำอยู่เขาก็จะแตกต่างจากเครื่องกรองน้ำระบบ RO ที่เป็นเครื่องใหญ่ค่ะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเขาก็จะกรองแร่ธาตุทุกอย่างออกไปหมด รวมถึงแร่ธาตุที่จำเป็นด้วยก็จะทำให้เครื่องแบบนั้นเนี่ยรสชาติน้ำไม่เปลี่ยนไปแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกแตกต่างเล็กน้อย เรามาย้ำราคากันอีกสักรอบดีกว่านะคะสำหรับ Alva Portable รุ่นนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,450 บาท ซึ่งเขาลดลงมาจาก 19,950 บาท ซึ่งใหม่มองว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วเขายังสามารถผ่อน 0% ได้นานถึง 10 เดือน ก็จะตกเดือนละ 845 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็มีไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้เลยนะ เดี๋ยวใหม่จะแปะโค้ดส่วนลดไว้ให้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเก็บโค้ดแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่แปะลิงก์ไว้ให้ ส่วนตัวใหม่ก็มองว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยู่บ้านใหญ่ๆ อยู่กันหลายคนก็อาจจะต้องเลือกรุ่นที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยู่คอนโดอยู่หอพักแบบใหม่เนี่ยพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่อยากจะเจาะผนังไม่อยากจะติดตั้งให้ลำบากก็เลือกเป็น Alva Portable รุ่นนี้เหมาะแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วใหม่ก็มองว่าการซื้อเครื่องกรองน้ำสักตัวเนี่ยมันก็คุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวทั้งราคารวมๆเนี่ยก็ประหยัดกว่าถูกกว่าแล้วที่สำคัญก็ช่วยลดขยะพลาสติกแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ save ทั้งเงิน save ทั้งโลกของเราไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้ใหม่ไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะบ๊ายบาย
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ สนุกค่ะสนุกค่ะ โอ้โหมีแสงสีฟ้าออกมาด้วยโหราคาทำไม โหราคาทำไมสีฟ้าค่ะสีฟ้า